ได้แล้ว
อะไรคะทำไมต้อง โอ้โหอาจารย์
คนที่3แล้วค่ะ
ถ่ายด้วย เอาไปดิ เอาไปให้ด้วย เอาฝากไว้ก่อน
ฝากเขาถ่ายงานก่อน
เอาเหรอ
นี้
ไม่ได้มุมเดียวกันค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้
อันนี้งานก่อนปะ
งาน
วันนี้มาจากไหนเนี่ย
ที่เดียวกับพี่ลูก
โอเค
อ่ะเล่นได้เล่นได้ถ่ายเล่นได้
ต่อไปเล่นได้
เล่นได้อาจจะทำอะไรก็ท
ไหนไหนไหนเนสน้ำอยู่ไหนต้องเนสน้ำก่อน
เอ๊ะไหนอ่ะ
ำต้องเน้นน้
ลุงเอ๊ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ำมีกล้องเน้นน้ำเปล่า
มีอยู่ข้างหลังลุง
ปล่อยมาอยู่ตรงกลางปล่อยมาอยู่
อ้าวทำงาน
ทำงาน
เร็วเร็วเร็ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เร็ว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 เจ้า
เฮ้ยไม่เคย เฮ้ยลูกอาจจะสั่นหน่อยลูกอาจจะสั่นหน่อย
หัวเราะทำไมอ่ะ
เอาเร็วเลยพี่
หน้าดีหน่อย
รักรัก
รักกันหน่อยนะคะ ไม่รักแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วได้แล้วไหมเนี่ยได้ยัง
มือสั่นค่ะโอ้ยเขิน
อะไรดีกว่า
ลุงเขามือสั่นกันด้วยทำไมพี่มือสั่นทีไม่ได้กัน
เอาอะไรอีกวะ
เอาอะไรไหม
ไม่ได้กันไม่ได้งานนี่
พี่ปันทำไมหน้าแดงอ่ะ
หน้าก็หาบ้านหน่อยค่ะ
หากันด้วย
เดี๋ยวแบทเทิลไม่รักกัน
ตกกันเลยดีกว่า
รักแบบรักเก็บเกียรติ
ก็ไม่ต้องชิดไง
นี่น่ารักอ่ะ เออเนี่ยค่ะ
ยื้อไว้ไงได้อยากอยู่ที่นี่นาน
นิมพูดอะไรไม่เกรงใจเสื้ออะไร
เอาแบบอะไร battle เหรอ
ครับ ตกกันเลยอ่ะ
ตีกันค่ะ ดึงเลยดึง เอาจัดจิ๊บ
อีกินยัง
ตกกันเลยค่ะ ตกกัน เขาไม่ตกกันเลยค่ะ
ดมอ่ะ
รักกันมากเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
ๆเข้มว่ะ ไปไปไป
เดียวค่ะ ได้แล้วเนาะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ